สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน รังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว
เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานว่าราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้ข้าราชการการเมืองออกจากตำแหน่ง ตามที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีคำสั่งลงวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่งตั้งให้นาวาตรีสุธรรม ระหงษ์เป็นข้าราชการการเมืองดำรงตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้น เนื่องจากนาวาตรีสุธรรม ระหงษ์ได้มีหนังสือขอลาออกจากตำแหน่งโดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนั้นนาวาตรีสุธรรม ระหงษ์จึงพ้นจากตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปตามนัยมาตรา สิบ วงเล็บ สอง แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการการเมือง พอศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก่อนหน้านี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ออกประกาศเรื่องข้าราชการการเมืองลาออกจากตำแหน่งโดยมีใจความสำคัญระบุว่าเนื่องจากนาวาตรีสุธรรม ระหงษ์ได้มีหนังสือขอลาออกจากตำแหน่งโดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนั้นนาวาตรีสุธรรม ระหงษ์จึงพ้นจากตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ส่วนการลาออกจากตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของนาวาตรีสุธรรม ระหงษ์ คาดว่าสาเหตุเกิดจากในการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา มีการพิจารณาว่าจะอยู่ร่วมรัฐบาลของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีต่อไปอีกหรือไม่ ทางพรรคจึงใช้วิธีลงมติด้วยการยกมือว่าจะถอนตัวหรือไม่ถอนตัวออกจากรัฐบาลผลคะแนน สิบเก้า เสียงต่อ เจ็ด เสียงเห็นชอบให้พรรคประชาธิปัตย์อยู่ร่วมรัฐบาลต่อไป สำหรับเจ็ดเสียงข้างน้อยได้แก่นาวาตรีสุธรรม ระหงษ์รองหัวหน้าพรรคตามภารกิจนายนราพัฒน์แก้วทองรองหัวหน้าพรรคตามภารกิจนางกันตะวันตันเสถียรกุลจันยาวิวัฒน์รองเลขาธิการพรรคนายประกอบรัตนพันธ์กรรมการบริหารพรรคนางรัชดาพรแก้วสนิทกรรมการบริหารพรรคนายชนินทร์รุ่งแสงรองเลขาธิการพรรคนายพิชาติศักดิเศษกรรมการสรรหาผู้สมัครก่อนหน้านี้
เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาววทัญญาบุญนาคหรือมาดามเดียเปิดเผยว่าตนได้ยื่นใบลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากรับไม่ได้กับการกระทำของกรรมการบริหารพรรคที่อยู่ร่วมรัฐบาลต่อ โดยเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวโดยเฉพาะในเรื่องตำแหน่ง นางสาววทัญญาบอกว่าตนเห็นด้วยที่ประเทศไทยจะต้องเป็นปึกแผ่นและเป็นเอกภาพในการต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามและปัญหาที่เกิดขึ้นในพรรคการเมืองก็ต้องมาแก้กันภายในเพราะบอกว่าเป็นสุภาพบุรุษแล้วจะอยู่ร่วมรัฐบาลต่อก็ควรที่จะออกมาพูดเลย เหมือนอย่างพรรคกล้าธรรมและพรรคประชาชาติไม่ใช่ยึกยักหวังต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีโดยที่ไม่เห็นประโยชน์ของประชาชน ด้านนายบุญทีพานิชประภัยสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าผมมีความคิดที่จะลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่วันที่พรรคมีมติเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยแต่เมื่อได้คิดทบทวนยังมีความหวังลึกๆว่าอนาคตสมาชิกพรรคทั้งในอดีตและปัจจุบันจะกลับมาช่วยกันกอบกู้ฟื้นฟูพรรคและนำอุดมการณ์ของพรรคกลับมาเป็นแนวทางการทำงานให้พรรคกลับมาเป็นที่พึ่งหวังของประชาชน มาถึงในวันนี้วันที่กรรมการบริหารพรรคมีมติไม่ถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาลโดยไม่ฟังเสียงของสมาชิกพรรคและพี่น้องประชาชนทำให้ผมตัดสินใจได้อย่างชัดเจนว่าผมจะขอยื่นหนังสือลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์แบบตลอดชีพตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่สมัยที่ท่านชวนหลีกภัยเป็นหัวหน้าพรรคเป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปีแห่งความภาคภูมิใจผมขอขอบคุณอดีตหัวหน้าพรรคตั้งแต่ท่านชวนหลีกภัยท่านบัญญัติบรรทัดฐานท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ที่ได้ให้โอกาสผมในการทำงานการเมืองในตำแหน่งต่างๆทั้งการแต่งตั้งให้เป็นรองผู้อำนวยการพรรคดำรงตำแหน่งทางการเมืองอีกหลายตำแหน่งทั้งในตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงพาณิชย์ ทุกวาระการดำรงตำแหน่งผมทำงานด้วยสำนึกของความเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตทุ่มเทแรงกายแรงใจร่วมผลักดันนโยบายของพรรคที่ได้ให้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนให้เป็นผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งผมต้องขอแสดงความขอบคุณเพื่อนสมาชิกพรรคและเพื่อนข้าราชการทุกกระทรวงที่ผมได้มีโอกาสร่วมงานด้วยมาณโอกาสนี้ ความเป็นพรรคประชาธิปัตย์ในทุกครั้งที่ผมได้มีโอกาสสวมเสื้อพรรคประชาธิปัตย์เพื่อร่วมหาเสียงกับพี่น้องชาวประชาธิปัตย์ไปทั่วประเทศตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมสัมผัสได้ถึงความรักความผูกพันและความหวังของพี่น้องประชาชนที่มีต่อพรรคของเราสิ่งที่กรรมการบริหารพรรคตอบแทนต่อพี่น้องประชาชนและสมาชิกพรรคในวันนี้มันสมควรแล้วเหรอครับท่านจะกลับไปสู้หน้าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ท่านได้อย่างไร วันนี้ความภาคภูมิใจของผมได้ถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิงรู้สึกผิดหวังและเสียใจอย่างยิ่งต่อการตัดสินใจของกรรมการบริหารพรรคชุดปัจจุบันที่ได้ทำลายเกียรติยศชื่อเสียงและอุดมการณ์ของพรรคที่ปูชนียบุคคลของพรรคทุกรุ่นได้ร่วมสร้างไว้กว่า เจ็ดสิบเก้า ปี ผมไม่เคยนึกว่าพรรคที่ผมรักสุดหัวใจจะเดินมาถึงจุดนี้ขอบันทึกเหตุการณ์วันนี้ไว้ในชีวิตของผมด้วยความเสียใจอย่างยิ่ง ทั้งนี้นายบุญทีได้ทำหนังสือถึงนายทะเบียนสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ขอลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรค ข้าพเจ้านายบุญทีพานิชประภัยสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์แบบตลอดชีพมีความประสงค์ขอลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์แบบตลอดชีพให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ